New Toyota Hilux Travo Overland Plus สาม สอง หนึ่ง ห้าสิบ สาม สอง หนึ่ง ฟับ ดูรอบนี้พี่โตทำการบ้านมาดี เราเหยียบคันเร่งจม บัมตรงนี้นะ ความเร็วขึ้นประมาณร้อยนะ ผมไม่เบรกนะ สอง หนึ่ง ไป อย่างแรกที่ผมว้าวเลยหลังจากที่เป็น First Im เนาะ อันนี้ชัดเจนเลยนะ แล้วก็อย่างที่สอง แล้วเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่คุณต้องการหักหนักๆขวา สาม สอง หนึ่ง เหยียบคันเร่งจม สาม สอง หนึ่ง คุณฟังเสียง ช่วงล่างมีการปรับจูนใหม่นะครับ ดูดิ ดูความเนียนเขา ดูเลี้ยงรถให้อยู่ในเลน ขวา อัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ย จุดที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง cokey P ผู้ชมนะฮะ ก็เมื่อช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาเพิ่งเปิดตัว World Premiere ไปนะสำหรับตัว New Toyota Hilux Travo นะครับ ครั้งนี้มาทริปสื่อมวลชน ซึ่งถือว่าเป็นทริปแรกนะครับของโลกเลยก็ว่าได้ที่จัดนะฮะในการ test drive เป็นแบบทางการแล้วก็เป็นคาราวานใหญ่นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับตัว Overland Plus เป็นตัว โฟร์ Trek ขับ สี่ นะ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหกพัน บาท หลายๆคนอยากรู้นะว่าพวงมาลัยไฟฟ้าที่ใส่มาให้ใหม่ แล้วก็การปรับจูนตัวเครื่องยนต์ที่เขาบอกประหยัดขึ้นรวมไปถึงช่วงล่างนะแหนบซ้อนแผ่น สี่ แผ่นที่นุ่มมากขึ้น แล้วก็เรื่องของการใช้งานจริงเนี่ยนะฮะการเดินทางจริงกรุงเทพพัทยา การเดินทางจริงเป็นยังไง คันนี้เหมาะสมในการใช้งานขนาดไหน แล้วก็คุ้มค่าที่จะเล่นไหม เดี๋ยววันนี้เราลองให้ทั้งอัตราเร่งสูงถึงร้อยทั้งเรื่องของ feel ช่วงล่าง ทั้งเรื่องของระบบ safety ที่ต้องพูดตรงว่า Toyota Safety Sense เขาเนี่ยนะครับมาในเวอร์ชั่นที่แบบเกือบจะล่าสุดแล้ว เพราะตอนเนี้ยถ้าเอาจริงๆอ่ะ Toyota Safety Sense ที่ล้ำที่สุดตอนเนี้ยไปอยู่ใน บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ แต่เนี่ยคือตัว Travo ที่เขาบอกว่าอีกนิดนึงเท่า บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ แล้ว เดี๋ยวลองให้ทั้งหมดเลย ใครที่เล็งรุ่นนี้อยู่นะครับ อยากรู้ว่าขับเป็นไง เดี๋ยวจัดให้ก็มาชมกัน อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ cokey P ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
ทุกสัญญาณต้องไม่ติดขัดเพราะทุกวินาทีของผมสำคัญ ฟิล์มติดรถยนต์ Super Hi-Kool ที่ช่วยป้องกันความร้อนจากรังสีอินฟราเรดสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สัญญาณดีไม่มีหลง เปิดรับทุกสัญญาณดิจิตอลต้อง Super Hi-Kool
และ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ นักขับมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ พี ที เปิดรับทุกความสดใหม่
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้า เดี๋ยวเราพาทัวร์สเปครอบคันแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในมุม พี โอ วี ครับผม นี่ผู้ชมอยู่ในมือ Cokey P เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่รอการลอง performance นะครับ จัดเต็มให้แน่นอนนะครับ ใครที่เล็งรุ่นนี้อยู่เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่าขับดีขึ้นจริงไหม ด้านหน้าของเรานะครับ ตัว New Toyota Hilux Travo Double Cab โฟร์ Trek นะฮะ เป็นตัว Overland Plus สองจุดแปด Gear Auto นะครับ ก็คือตัวท็อปนั่นเองที่มาแทน Rocco เนาะค่าตัวครับ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหกพัน บาท หลักๆเลยนะครับในการสรุปเนาะสำหรับ Travo คันนี้ก็ถ้าหลายๆคนถามมาเนี่ยตั้งแต่กระจกตั้งแต่เสา A ประตูด้านข้างตรงเนี้ย Revo เดิม เพราะจริงๆก็คือโครงสร้างเดิม แต่เขาเอาโครงสร้างเดิมเนี่ยมาปรับนะครับให้มันมีความ การขับขี่ที่มันดีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเทคโนโลยี Dynamic Cowl นะครับที่ทำให้การขับขี่เนี่ยมันมันนุ่มมันแน่นมันเนียนมากขึ้น การเก็บเสียงที่ดีขึ้น เครื่องที่จูนใหม่ประหยัดขึ้นนะตอนเนี้ย สองจุดแปด ก็บอกว่าประหยัดกับ สองจุดแปด เดิมประมาณ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเทียบกันกับ สองจุดสี่ เดิมอ่ะ สองจุดแปด เนี่ยประหยัดกับ สองจุดสี่ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะรวมไปถึงเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของหลายๆอย่างที่ใส่มาให้หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยชอบภายในไม่ผิดภายในสวยขึ้นจริงนะครับพวงมาลัยคันเกียร์ต่างๆทำได้ดีจริงๆนะครับและนี่คือด้านหน้าตรงๆของตัว Travo Overland Plus นะครับแล้วก็เป็นสีขายของเขาก็มีการปรับใหม่เนาะหลายๆคนชื่นชอบภายนอกภายในนะครับลองมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อย ทีนี้ผู้ชมเรื่องของการปรับเปลี่ยนอย่างที่เล่าไปดิสเบรกด้านหลังมีมาให้พวงมาลัยไฟฟ้าให้มาแล้วนะครับเป็นจุดที่หลายๆคนรอคอยกันแล้วก็เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้มาหน้าจอตรงกลางขนาดใหญ่ นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะพาไปคุยกันถึงเรื่องของสเปคเบื้องต้นกันก่อนว่าคันนี้เป็นไง ในส่วนของมิติตัวถัง Dimension นะครับตัว Hilux Travo นะฮะความยาวอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า มิล ความสูง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า มิล แล้วก็ wheelbase นะครับ สามพันแปดสิบห้า มิล ถังน้ำมัน แปดสิบ ลิตรเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วงเลี้ยวแคบสุดเนี่ยคันนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกจุดสาม เมตร ก็ถ้าเกิดเทียบ Dimension กับตัว Revo ต่างไม่เยอะต่างเล็กน้อยนะเรื่องของความยาวและความกว้างที่มันเยอะขึ้นนิดหน่อยแค่นั้นเองแต่อย่างที่บอกแหละนะครับโครงสร้างก็เป็นโครงสร้างเดิมนะครับที่มาพร้อมเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างที่ทำให้รถเนี่ยมันดีขึ้น เทคโนโลยี Dynamic Cowl นะครับมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับเพิ่มจุดเชื่อมตัวถังทำให้รถเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงมากขึ้น ยางรองแท่นเครื่องแบบ shear type ลดความสะเทือนเข้ามาในห้องโดยสารเบาะนั่งออกแบบใหม่เป็นแบบ Softech แกนพวงมาลัยใหญ่ขึ้น diameter เนี่ยใหญ่ขึ้นประมาณ แปด มิลเลยการขับขี่นะมีการปรับจูนช่วงล่างด้วยเพราะว่าปกติเนี่ย Revo นะครับ Revo เดิมเนาะแหนบด้านหลังมี สาม แผ่น อันเนี้ยมี สี่ แผ่นนะ Travo ก็มาพร้อมตัวอ่า หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี สองจุดแปด วี เอ็น Turbo นะครับ สองร้อยสี่ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที เกียร์เป็นออโต้ หก สปีดนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นแบบ Part Time โฟร์ Wheel Drive นะครับ น้ำมันเติมได้สูงสุด บี ยี่สิบ ช่วงล่างด้านหน้านะครับ ก็เป็นตัว Double Wishbone ด้านหลังเป็นตัวแหนบซ้อน สี่ แผ่นปรับจูนใหม่นั่นเอง นะครับ โอเคนี่ด้านหน้าประมาณนี้ ไฟหน้านี่คือ Daylight นี่คือไฟหน้ากระจังหน้าตรงนี้อย่างที่หลายคนบอกนะ ก็ไม่ผิด พอมันเป็นสีเดียวกันกับตัวรถแล้วรู้สึกว่ามันจืดๆไปหน่อย ก็ไปดูตัวชุดแต่ง จี อาร์ Part ที่เขาแปะสีดำเงาไป โลโก้โตโยต้ากล้องรอบคันมีมาให้นะครับ นี่คือด้านหน้าตรง ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่าง นะฮะแล้วก็ตัวล้อนี่ พอดีวันนี้คือวันกลับนะครับเมื่อวานเราไปลอง on-road แล้วก็ออฟโรดลุยมาจัดเต็มเลยล้อก็ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด มาตรฐานทั่วไปอยู่แหละแต่ตัวดีไซน์ของล้อเนี่ยดีไซน์ใหม่กรุภายในตรงนี้ก็เหมือนเดิม นะคลุมมาครึ่งหนึ่ง เหมือนตัว Revo เลยแล้วก็ซุ้มล้อจะดีไซน์เป็นแบบเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ กระจกมองข้างพร้อมกับคำว่า Hilux เป็นสี gloss black บันไดข้างดีไซน์ใหม่กันลื่นได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็มีร่องระบายน้ำเผื่อเวลาไปลุยมือจับเปิดประตูเป็น keyless นะครับสี gloss black ก็ด้านหลัง Sport Bar Toyota สติ๊กเกอร์ Overland และอย่างที่บอกไปว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปไม่มี Rocco แล้วนะ เป็น Overland แทน Overland กับ Overland Plus Overland Plus เนี่ยก็จะได้เรื่องของความ safety มากขึ้นนะฮะ จริงๆมาตรฐานได้อยู่แล้วแต่แค่ได้เรื่องของถุงลมเจ็ดใบอะไรแบบนี้อันนี้เป็นกระบะที่มาพร้อมแอร์แบ็กเจ็ดลูกนะนะครับแล้วก็บันไดข้างตรงนี้เหยียบขึ้นได้แหละสวยงามนะครับดิสเบรกหลังมีมานี่ แบบนี้เลยนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายเหมือนเดิม นะฮะแล้วก็กระบะท้ายมีระบบผ่อนแรงอันนี้ดีมากผมชอบมากคุณดูนะมือเดียวนี่ ดู ว่า ผมชอบกระบะท้ายเขาทำสีสวยอะนะครับดูนะนิ้วเดียวนะดันขึ้นได้เลย ไฟท้ายดีไซน์ใหม่แต่ยังไม่ แอล อี ดี เต็มระบบนะครับยังเป็นหลอดปกติอยู่บันไดด้านหลังนะฮะดีไซน์ใหม่โลโก้โตโยต้าตรงนี้ถ้าเป็นตัว Overland จะได้สีดำถ้าเป็นรุ่นปกติจะเป็นเสาะร่องบุ๋มเข้าไปแต่ไอ้ดำๆเนี่ยไปซื้อติดได้นะครับราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มีสีดำกับสีขาวนะกล้องตรงนี้ดีไซน์ใหม่ ตัวนี้คำว่า Hilux ไฟเบรกด้วยสามแล้วฝาท้ายล็อกได้นะจ๊ะ โอเคทีนี้เราไปดูภายในดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันกุญแจเนี่ยก็จะเป็นสไตล์เดิมนะครับกุญแจดีไซน์เหมือนเดิมล็อกรถปลดล็อกแล้วก็กดให้แตรดังทำได้ เปิดประตูออกมา แผงประตูเนี่ยก็จะเป็นตัววัสดุ soft ทั้งหมดนะครับ จุดที่ว้าวที่สุดของตัว Travo เนี่ยไม่รู้ว่าคุณผู้ชมคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่าผมคิดว่าคือภายใน ภายในสวยขึ้นเยอะกว่าเดิมมากๆนะถ้าเทียบกันกับ Revo นี่เข้ามานั่ง เนี่ย หน้าจอ สิบสองจุดสาม นิ้วจอ สิบสองจุดสาม นิ้วพวงมาลัยดีไซน์ใหม่คันเกียร์ทุกอย่างเลยเอาปรับใหม่ทั้งหมดนะครับปิดประตู อ่ะสตาร์ทรถไปพร้อมกันนะสาม สอง หนึ่ง เป็นแบบนี้เลย นะฮะอ่ะ หลายๆคนถามมาว่า Glove Box ตรงเนี้ยด้านบนตรงเนี้ย ไอช่องเป่าลมแอร์นะครับมาวางกระป๋องโค้กเนี่ยหายไปหรือเปล่าไม่หายนะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะเดี๋ยวผม insert ให้ดูยังมีปล่อยลมแอร์อยู่นะอยู่ด้านในเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังเย็นเหมือนเดิมนะครับอันนี้ตอบคำถามนะที่วางแก้วก็ดีนะครับด้านล่างก็ soft นี่จอ สิบสองจุดสาม นิ้วแบบนี้ด้านล่างแอร์สองโซนนะครับตรงนี้ก็เป็นตัว เอ็ม ที เอส ซึ่ง เอ็ม ที เอส เนี่ยครั้งนี้ก็จะมาพร้อมพวก Terrain Management น่ะนะครับคุณใช้งานได้กดตรงนี้เสร็จปุ๊บคุณบิดนี่ระบบ เอ็ม ที เอส ก็จะมี auto มี Dirt มี Sand มี Mud มี Deep Snow ก็ระบบส่งกำลังมันก็จะตามที่สภาพถนนนะเดี๋ยวเขาจัดให้แล้วก็ Drive Mode จะมีมาให้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Eco Normal Sport คันเกียร์ดีไซน์ใหม่ นะครับรวมไปถึงเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ที่วางกุ้งวางแก้วดีขึ้นเยอะพวงมาลัยเป็นแบบนี้ นะครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันในมุม พี โอ วี ดีกว่าว่าทดลองขับจริงเป็นยังไงในเรื่องอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเรื่องของ feel การขับนะครับเพราะคันนี้เรื่องของ insulator การเสียงรบกวนเข้าห้องโดยสารเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นระหว่างตัวห้องเครื่องกับตัวถังรถตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวห้องเครื่องกับตัว cabin ตรงนี้นะครับเพิ่มตัวแผ่นซับเสียงเข้ามาใต้ท้องรถก็เพิ่มนะฮะตรงซุ้มล้อก็เพิ่มแผงประตูตรงนี้ก็เพิ่มเขาบอกว่าเก็บเสียงดีขึ้นแล้วรวมไปถึงเรื่องของพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วก็ระบบต่างๆที่เขาเซตมาเขาบอกว่าเป็นรถกระบะที่เน้นการเดินทางที่มันสบายมากขึ้นจริงไหมก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ Cokey P ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าไปเจอกันในมุม พี โอ วี กันเลยครับผม โอเค เปลี่ยนมุมกล้องเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นทริปสื่อมวลชนทริปแรกของโลกเลยนะครับที่ได้มาลองขับนะตัว New Toyota Hilux Travo นะครับรอบนี้ก็เป็นตัว Overland Plus นะฮะแล้วก็เป็นตัว โฟร์ Trek ด้วยเพราะว่ามันคือตัวท็อปอะขับ สี่ นะ Double Cab ยกสูงคือจัดเต็มทุกอย่างนะครับกับราคาค่าตัวนะ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะครับก็ราคาเป็นยังไงเรามาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยนะครับเบื้องต้นเรื่องของสเปคเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับรายละเอียด จุดที่คุณควรรู้เนี่ยเมื่อช่วงต้นคลิปผมพาไปชมแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่หลังพวงมาลัยเรียบร้อยหลายๆคนน่าจะอยากทราบว่าเฮ้ยพวงมาลัยไฟฟ้าเป็นยังไงการเก็บเสียงที่ผมบอกไปว่า insulator ที่เขาเพิ่มเติมมาทั้งนะระหว่างตรงห้องห้องโดยสารกับตัวห้องเครื่องเนี่ยเขาเพิ่มชั้นเข้ามาตรงซุ้มล้อตรงใต้ท้องรถเขาเพิ่มตัว insulator มาทุกจุดเลยมันทำให้การเก็บเสียงมันดีขึ้นดีขึ้นจริงไหมเดี๋ยวเราลองไปพร้อมๆกันนะครับรวมไปถึงเรื่องของตัวดิสเบรกสี่ล้อที่ถ้าเกิดลองเบรกหนักๆดูเนี่ย ในคันนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็เรื่องของขุมพลังที่หลายๆคนก็รู้กันดีว่า สองจุดแปด เดิม แต่ถ้าดูไส้ในจริงๆเนี่ยมีการปรับจูนหลายจุดเหมือนกันทั้งเรื่องของการจ่ายน้ำมันเรื่องของการเผาไหม้ต่างๆนานาคือเครื่องเดิมแรงม้าแรงบิดเท่าเดิมแต่สเปคเขาบอกว่ามันประหยัดมากขึ้นถ้าเทียบกันกับตัว สองจุดแปด เดิมเนี่ยประหยัดมากขึ้นประมาณ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเทียบกันกับ สองจุดสี่ เดิมเนี่ยอันเนี้ยประหยัดขึ้นกว่า สองจุดสี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะกลายเป็นดีเซล สองจุดแปด ประหยัดกับ สองจุดสี่ เดิมด้วยนะที่เขาเคลมมาเดี๋ยวเราลองให้ดูนะครับระหว่างทางตอนนี้นะครับออกจากบางนานะเรามุ่งสู่ฉะเชิงเทรานะจะไปที่สถาบันยางล้อไปลองเรื่อง performance จัดเต็มในสนามเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งว่าพอไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วเนี่ย อัตราบริโภคน้ำมันเท่าไหร่แต่ตอนนี้เบื้องต้นนะขับออกมาประมาณเกือบสามสิบโลแล้วเนี่ยผมขับอยู่ประมาณเนี่ยเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยนั่งสามท่านนะครับกับนี่พี่เติ้ลกังปีออนไลน์แล้วก็พี่เอ๋เล่าเรื่องรถนะครับกับสัมภาระที่เราก็ขนมาประมาณหนึ่งพวกอุปกรณ์กล้อง สิบจุดเจ็ด โลลิตรอันนี้คือแอบแชร์ก่อนนะครับขับยังไม่ยาวแล้วก็ยังไม่ได้เร่งอะไรนะครับเนี่ยขับอยู่แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยถือว่าโอเคเลยนะครับอย่างแรกที่อยากจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชม หลายๆคนน่าจะเซอร์ไพรส์แหละนะพอรถคันนี้ไปลงโชว์รูมผมแนะนำว่าไปลอง test drive กันดู พอคุณขึ้นมานั่งบนตัวตัวรถคันนี้ แล้วพอคุณเข้าเกียร์ D เหยียบคันเร่งออกไป อย่างแรกที่ผมว้าวเลยหลังจากที่เป็น first im เนาะ คันเร่งคุณไม่ต้องเหยียบจมเหมือนสมัยก่อนแหละนะครับเราเหยียบแบบเลี้ยงๆมันพุ่งแรงขึ้น อันนี้ชัดเจนเลยนะแล้วก็อย่างที่สองพวงมาลัยไฟฟ้าดีขึ้นกว่าพวงมาลัยเดิมอย่างเห็นได้ชัด แล้วเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่ผมกล้าพูดเลยว่าเฮ้ยเนียนอะเนี่ยขับอยู่ แปดสิบ นะ คุณดูอัตราทดระยะฟรีเนี่ยมีเล็กน้อยนะครับแล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยขับขี่ได้ไม่ตึงจนเกินไปตามสไตล์รถใช้งานทั่วไปแบบนี้นะคุณดูนะความเร็วประมาณ แปดสิบ นะซ้าย สาม สอง หนึ่ง ไปชิวๆแบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการหักหนักๆขวา สาม สอง หนึ่ง ดู เห็นป่ะ ใช้ได้เลยเร่งซ้ายไปซ้าย เนี่ยคุณดูการกดจม ไต่ทะยานขึ้นมา แล้วคุณสังเกตอะไรอย่างหนึ่งไหมตอนผมกดคันเร่งจมเมื่อกี้ คุณได้ยินเสียงดีเซลไหม เสียงเข้ามาน้อยนะ ไม่ใช่ว่าเสียงเครื่องเขาเบานะ เก็บเสียงดีขึ้นนะครับ ต้องพูดตรงๆว่าถ้าเกิดไปยืนข้างนอกสตาร์ทรถเนี่ยก็ยังมีเสียงโขกดังเหมือนเดิมนะเพราะเขาคือเครื่องเดิม part หลายอย่างเป็น part เดิมหมด นะครับ จะไม่ได้เป็นดีเซลเสียงเบาเหมือนอ่า Ford Ranger พวก Next Gen ที่มันเบาจริง หรืออ่า Mitsubishi นะครับ พวก Hyper Power อะไรพวกนั้น อันนั้นเขาเบาจริง เป็นเครื่องใหม่ อันเนี้ยข้างนอกเสียงดีเซลยังดังอยู่ แต่ เขาเก็บเสียงดีขึ้นเยอะ มันเลยทำให้รู้สึกว่าเนี่ยเวลาเหยียบเร่งนะดูนะนี่ซ้ายไป เหยียบคันเร่งจมสาม สอง หนึ่ง คุณฟังเสียง เนี่ยนี่คือเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสาร และตอนนี้ความเร็วประมาณร้อยยี่เปลี่ยนเป็นขวาสาม สอง หนึ่ง ดู หนึ่งสามนะ จะหนึ่งสี่นะ ซ้ายสาม สอง หนึ่ง ช่วงล่างมีการปรับจูนใหม่นะครับแหนบซ้อนแผ่นด้านหลังสี่แผ่นปรับจูนให้มันนุ่มให้มันแน่นมากขึ้น แล้วก็โครงสร้างตัวรถเขาบอกว่ามาพร้อมเทคโนโลยี Dynamic Crown ก็คือ เรื่องของแผ่นซับเสียงเรื่องของยางรองแท่นเครื่องแบบไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็แกนพวงมาลัยที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เพราะอันเนี้ยพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะ diameter ก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมประมาณ แปด มิลนะครับทำให้มันแน่นมากขึ้นรู้สึกว่ามัน stable มากขึ้นดูนะซ้าย เนี่ย ขวา สาม สอง หนึ่ง อุ้ย ขับดีขับสบายมากขึ้นนะครับ ผมกล้าพูดว่าถ้าเกิดเทียบกันกับ Revo อ่ะ พวงมาลัยขับง่ายมากๆ ผู้หญิงขับได้ เก็บเสียงดีขึ้นอย่างชัดเจน แล้วก็เรื่องช่วงล่าง เขาเป็นกระบะที่สามารถเป็น passenger car ได้แล้วอะนะคือสมัยก่อนนะ Revo เนี่ยต่อให้เป็น Rocco หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะมี feel แบบเนี่ยเจอรอยต่อถนนที่มันแบบเล็กๆเนี่ยมันจะมีแรงสั่นเข้ามาที่ก้นน่ะ ตอดอยู่ตลอดเวลา ตึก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 อะไรประมาณนั้นน่ะแต่คันนี้ถามว่ายังมีไหมมีแต่มีน้อยลงเยอะนะครับรวมไปถึงเรื่องของระยะนะฮะ rebound โช้คเนี่ยผมรู้สึกว่าทำได้ดีขึ้นเนี่ยไออาการสั่นอะไรเงี้ยมันยังพอมีอยู่ แต่มันนวลขึ้นนะครับเป็นกระบะที่นั่งแล้วอาจจะเหนื่อยน้อยลงอ่ะผมพูดอย่างนี้เลยเนี่ยดูการเร่งขึ้นไปนะ ไป เฮ้ยผมชอบว่ะคือขับง่ายขึ้นนะครับพวงมาลัยควบคุมตัวรถได้ง่ายขึ้น แล้วก็เรื่องของภาพรวมเนี่ยมันลงตัวพอสมควรเลยซ้ายไป เนี่ย ผมว่ารอบนี้พี่โตทำการบ้านมาดีมากนะครับเขาต้องสู้แล้วแหละนะครับเพราะว่าพูดตรงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของตลาดนะครับการขายรถต่างๆมันก็หนืดขึ้นเนาะ เขาเลยจัดเต็มมากขึ้นจริงๆหลายๆคนถามว่าเฮ้ยมันคือโครงสร้างตัว Revo เดิมหรือเปล่า ก็ไม่ผิดโครงสร้างเดิมแต่ปรับจูนให้มันเขาเรียกว่า สมเหตุสมผลมากขึ้นทั้งเรื่องของการซับแรงสั่นสะเทือนการซับเสียงอัตราเร่งต่างๆพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเฮ้ยมันลงตัวมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวว่ากันต่อเดี๋ยวเราจะออกจากด่านตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตลองสูตรถึงร้อยให้ดูนั่งแบบสามคนแบบนี้โอเคขอบคุณครับนี่ออกจากด่านออกมาเนาะเราเหยียบคันเร่งจม เกียร์มันต่อ smooth มากขึ้นแล้วก็อัตราทดผมว่ามันเนียนขึ้นอ่ะเอาจริงนะในมุมผม ดีขึ้นทุกด้านจริงโครงสร้างเดิมแหละหลายคนบอกว่าพี่โค้กดูจากด้านข้างมันยังไม่ค่อยสมส่วนถูกต้องถ้าเกิดดูตั้งแต่เสา A จนไปถึงเสา C นะครับมันคือโครงเดิมประตงประตูกระจกมองข้างแบบเดิมเลยนะครับแต่ด้านหน้าด้านหลังมันมีเหลี่ยมสันมากขึ้นมันมีความลงตัวมากยิ่งขึ้นเนี่ย ดูการเข้าโค้งนี่เป็นไง ดูบัมตรงนี้นะความเร็วขึ้นประมาณร้อยนะผมไม่เบรกนะสาม สอง หนึ่งไป ชึบ ดู ลงมา สาม สอง หนึ่งฟึบ คือมันก็มีอาการดีดๆตอดๆสไตล์รถกระบะนะครับช่วงล่างแหนบแหละแต่แค่มันนวลขึ้น แต่จุดที่ชัดเจนเนี่ยอันนี้ผมกล้าท้าให้คุณผู้ชมไปลองเลยนะฮะคือพอคุณขึ้นมาแล้วลองขับ feel แรกในสามนาทีแรกเลยอะพวงมาลัยคันเร่งการเก็บเสียงไม่เหมือนเดิมเลยจริงๆขออนุญาตศูนย์ถึงร้อย New Toyota Hilux Travo Overland Plus นะตัว โฟร์ Trek ขับสี่ สองร้อยสี่แรงม้าห้าร้อยนิวตันเกียร์ออโต้หกสปีดดูซิว่าผมจะได้กี่วินาทีอันนี้ผมลองให้เลยนะนั่งสามท่านนะบอกไว้ก่อน ครั้งแรกของ Travo Overland Plus ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ห้าสิบ หกสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยสิบเอ็ดจุดสองห้า อย่างที่บอกแหละเครื่องเดิมแรงม้าแรงบิดเดิมนะฮะก็อยู่ในกลุ่มเดิมเพราะว่าตัว Revo สองจุดแปด เดิมเนี่ยผมก็ได้ประมาณเนี้ยสิบเอ็ดวิสิบสองวินะครับเพราะฉะนั้นถามว่าแรงขึ้นไหมชัดเจนไหมเรื่องความแรงไม่ได้เป็นประเด็นหลัก นะครับประเด็นหลักจริงๆคือความเนียนของช่วงล่างเรื่องการเก็บเสียงแล้วก็เรื่องภาพรวมต่างๆที่ผมว่ามันกลมกล่อมมากขึ้นมันเป็นรถกระบะที่ Passenger ได้ดีมากขึ้นจริงๆ เนี่ย สิบเอ็ดจุดสองห้า เดี๋ยวผมขออนุญาตลองอีกทีก็ได้นะครับจริงๆเขามี เอ็ม ที เอส ครั้งนี้เนี่ยมาพร้อม ฟังก์ชันนะฮะโหมดการใช้งานเนี่ยเยอะแยะเลยคราวนี้ขอปรับเป็นสปอร์ตบ้าง นะครับเขาจะมีสองฝั่งมี Eco Normal Sport กับ เอ็ม ที เอส เนี่ยก็พวก Terrain Management น่ะนะครับก็จะมีโหมด Mud โหมด Sand โหมด Deep Snow โหมดอะไรแบบเนี้ยที่มันจะปรับแรงบิดให้มันเหมาะสมในการใช้งานตามสภาพถนนมากขึ้นศูนย์ถึงร้อยรอบที่สอง New Toyota Hilux Travo Overland Plus โฟร์ Trek สองร้อยสี่แรงม้า ห้าร้อย นิวตัน เมื่อกี้นะครับ โหมด normal เนาะได้ประมาณ สิบเอ็ดจุดสองห้า โหมดสปอร์ตได้กี่วินาที ลองไปพร้อมกัน นี่ขออนุญาตเลยนะ ถนนโล่งๆพอดี โชคดีมาก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โหมดสปอร์ตนะไป สี่สิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า นะครับ ก็สรุปสั้นๆเลยศูนย์ถึงร้อยประมาณเดิม นะฮะประมาณ สิบเอ็ด วิถึง สิบสอง วิโดยประมาณในนี้นั่ง สาม ท่านยังไม่มีสัมภาระโหลดด้านหลัง แต่พอเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยเหยียบคันเร่งแล้วรู้สึกว่า มันกระเตื้องขึ้นในย่านความเร็วกลางค่อนไปปลาย แต่ออกตัวเนี่ยนะครับจนถึงร้อยเนี่ยเท่าๆกันนะครับอ่ะลุยไป ปรับกลับมาเป็น normal โอเค และหน้าจอเนี่ยดีมากตัวท็อป สิบสองจุดสาม นิ้ว สอง จอ จอเนี่ยก็ feel เดียวกันกับ Camry feel เดียวกันกับอ่า Toyota Corolla Cross ตัวใหม่ที่เป็นจอดิจิตอลแหละ ลูกลงลูกเล่นเหมือนกัน ส่วนหน้าจอกลาง Apple CarPlay Auto ไร้สายนะครับ แต่เวลาเปิดกล้องเนี่ยยังแสดงผลไม่เต็มนะ อย่างที่คุณเห็นกันแหละ นะครับ ภาพรวมผมว่า ด้วยความที่เป็น Toyota คุณไม่ต้องกังวลอะไรเยอะ ศูนย์บริการทั่วประเทศแล้วเขาก็คือ number one นะเนาะยอดขายเขาอันดับหนึ่งอยู่แล้วผมคิดว่าอันเนี้ยยิ่งตอกย้ำให้เขาน่าจะเป็นอันดับหนึ่งได้อีกยาวเลย มันดีขึ้นจริง นะครับ เนี่ยดูลงมานะครับ ลงตรงสะพานเนี่ยก็เนียนๆเลย นะครับขออนุญาตใช้ความเร็วสูงทีนึงนะไป เปลี่ยนไปทางขวาสาม สอง หนึ่ง เนี่ยดูดูความเนียนเขาดิ ขวาสาม สอง หนึ่งฟับ เนียนมาก ขึ้นมาหนึ่งสี่นะครับอ่ะขึ้นสะพานไปฟับ ดู นะครับ ระยะ bump เนี่ยคือ มันเนียนขึ้นนะ คือถ้าเป็นรุ่นเดิมเนี่ย มันก็มี feel แบบนี้แหละแต่รุ่นเดิมเนี่ยจะมีความกระเด้ง มีความกระด้างกว่านี้อีกหน่อยนึง อันนี้จะออกแนวแบบนวลๆนุ่มๆนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะโชว์เลยนะฮะ ระบบ Toyota Safety Sense เขาให้มาครบมากนะครับ Adaptive Cruise Control Stop and Go Lane Keeping นะฮะ Blind Spot ให้มากระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะ ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าพร้อมชะลอเบรกนะแล้วก็เรื่องของตัว Aerodynamic ที่เขาดีไซน์หลักอากาศพลศาสตร์ใหม่ทำให้มันพลิ้วลมมากขึ้น หลักง่ายๆเลยคันนี้นะครับ ดูซิว่าพวก lane keeping เขาทำงานได้เนียนไหมในความเป็น Toyota Hilux Travo คันนี้พวงมาลัยใหม่ คุณอาจจะต้องปรับตัวนิดนึง เพราะคุณอาจจะไม่คุ้นชิน แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย เดี๋ยว Fortuner อนาคตข้างหน้ารวมไปถึงรุ่นอื่นๆ คุณก็จะได้เห็นพวงมาลัยแบบนี้แหละ เอฟ เจ ก็เป็นพวงมาลัยแบบนี้ นะครับ ฝั่งขวาจะเป็นตัว Safety Sense ทั้งหมดนะครับ เปิดระบบด้วย มุมด้านขวาบนตรงนี้นะครับ กดที่เป็นรูปมาตรวัดและตัวรถนะเราขับที่ หนึ่งร้อยหก นะปั๊บ ขึ้นตรงนี้เป็นรูปพวงมาลัยมือจับก็คือเราเลี้ยงรถให้อยู่ในเลนแล้วนะแล้วก็จับคันข้างหน้าล็อกระยะได้ ปรับระดับตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นรูปรถและเส้นปะ ดูนะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ระดับไกลกลางใกล้ผมเซตใกล้สุด นะ speed limit ผมบวกไป ร้อยแปด ร้อยเก้า ร้อยสิบ กดค้าง ร้อยสิบห้า ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยสาม ร้อยสามห้า ร้อยสี่สิบ ล็อกไว้ ร้อยสี่สิบ ผมเปิดตัว lane keeping ไว้ด้วย คือเปิดเต็มระบบ ตอนนี้เราจับ นะครับ Mazda สามคันข้างหน้าเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะชะลอ เขาก็จะเบรกให้ นี่คือระยะใกล้สุดที่เขาเลี้ยงไว้ lane keeping ก็เปิดอยู่ แต่ปล่อยมือนานๆ แจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับเนี่ย เลี้ยงไว้ดูความเนียนนะ ออกขวา เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ เนี่ย เดี๋ยวดูนะ ขึ้นสะพานเขาจะทำไง ชะลอไหมชะลอไหม เฮ้ย จับได้เนียนนะดูดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูเขาเลี้ยงให้ แล้วก็หน้าจอตรงนี้นะครับ มุมด้านล่างเนี่ยจะมีแถบสีแดงขึ้นเวลาไฟเบรกติด บ่งบอกว่าตอนเนี้ยเรากำลังเบรกอยู่ นะเดี๋ยวผมออกซ้ายดีกว่า นะจะได้ไม่รบกวนคันอื่นเขา ตามมาด้าสามอ่ะเปิดระบบต่อ ปุ๊บ มาด้าสามเบรก ดูนะเขาเบรกให้ไหม เบรก เห็นป่ะ แล้วพอมาด้าสามไปเราจับรถตู้แทน ดูดิ ดูความเนียนเขา Fortuner มา blind spot ติด อุ้ย สวยขึ้น นะ มีแต่คนมองผู้ชมคันนี้ก็คือเป็นทริปแรกของโลกเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าคันนี้ world premiere และกลุ่มนี้เป็นสื่อกลุ่มแรกที่ได้ลองขับ ได้ลองสัมผัสในประเทศไทยเนาะ ดูเลี้ยงรถให้อยู่ในเลน ขวา ขวา ดู ขวา ซ้าย คือเป็นระบบที่เขาไม่ได้ยึกยักพวงมาลัยอะเนียนเหมือน Corolla Cross เนียนเหมือน Camry จะไม่ได้เป็น feel เหมือน Toyota Yaris Ativ หรือ Toyota Yaris Cross อะไรประมาณนั้นใช้ได้เลย นะครับอ่ะ สรุปภาพรวมเลยในมุมผมหลังจากลองขับมาเนี่ย ห้าสิบโล จุดที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยคือพวงมาลัยไฟฟ้าอันนี้ดีจริง ระยะฟรีมีเล็กน้อยให้มันไม่ตึงจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้หนัก ไม่ได้หน่วงอะไรเลย ขับสบายผมว่าถูกจริตคนไทยมาก ช่วงล่างจูนใหม่ นวลขึ้นเนียนขึ้น เก็บอาการดีขึ้น และที่ดีขึ้นชัดเจนเลยคือ เก็บเสียงเนี่ย กระบะอยู่ข้างๆ ความเร็วเจ็ดสิบดูดิ เอาเป็นว่าอยากให้คุณไปลองดูนะครับ แล้วก็ซีรีส์นี้ยังไม่จบ เรามี พี โอ วี ลองบน on-road ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปสถาบันยางล้อ ไปลองใน station ที่เขาจัดให้ในการเข้าโค้งความเร็วสูง ในการศูนย์ถึงร้อยอีกทีหนึ่งแล้วก็มี off-road mode ให้ดูด้วย เพราะฉะนั้นซีรีส์นี้จัดเต็มแน่นอนนะครับ แต่เนี่ยเรามา feel เบื้องต้นสำหรับคนที่อยากรู้ว่า เฮ้ย เจ้า Travo เนี่ยมันขับดีจริงไหม ผมกล้าการันตีเลย เก็บเสียงดีขึ้น ขับนวลขึ้น ช่วงล่างต่างๆ ขับสบายมากขึ้น แล้วก็เรื่องของพวงมาลัยไฟฟ้าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยเร่งให้ดู ดู ไหลขึ้นไป ฟับ เนี่ยคุณดูความเนียนของช่วงล่างเขาดิ ลงมา ตึ๊บ ดีมากนะฮะ ผมว่าตอบโจทย์ลูกค้าชาวไทยแน่นอน ขอความคิดเห็นพี่เอ๋หน่อย พี่เอ๋นั่งหลัง
ครับ
นั่งหลังเป็นไงพี่เอ๋
โอเคนะ ดีขึ้นจากในตัว สองจุดแปด เดิม
จาก Revo ใช่ไหมพี่
เลยจากในตัว Rocco ด้วย
ล็อกโคเนาะ
ใช่
คือยังไงคือมันนวลขึ้นเหรอพี่มันนุ่มขึ้นเหรอ
นุ่มขึ้น
ด้านหลังครับ
แต่ก็ยังมันก็ยังมีความทิ้ง มันก็ยังไม่ทิ้งในเรื่องของความเป็น body on frame อยู่นะ
นะมันก็กระบะเนาะ
มันยัง เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอมาวิ่งซ้ายเราก็จะรู้สึกสะเทือนได้ยินเสียงของสั่นอะไรเงี้ย
อืมอืม ครับ อ่า
อ่า ยังได้ยินยังยังรู้สึก ยังยังยังมีบ้าง แต่ดีขึ้น
อ่า
ดีขึ้น ดีขึ้น
ก็ ก็คือเทียบกับเดิมมันก็นั่งสบายขึ้น แต่ก็ต้องอยู่ว่าพื้นฐานก็คือรถกระบะ ใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่
ไม่ได้นวลเนียนขนาดเหมือน โอ้โหฟอร์จูเนอร์หรืออะไรขนาดนั้น
อ่าอย่างอย่างเพราะว่ามันยังเป็นแหนบอยู่นะ
ยังไม่ขนาดนั้น นะ
โอเค
อันนี้คือความเห็นจากพี่เอซึ่งผมยังไม่ได้ลองนั่งนะ พี่เติ้ลละครับกลางปีออนไลน์ นั่งคนนั่งผู้โดยสารตอนหน้า
นั่งสบายขึ้นนะเรื่องเรื่องเรื่องวัสดุเรื่องอะไรที่ใช้ข้างในอะมันทำให้รถมันดู
ใช่ไหม ตัวเบาะใช่ไหมพี่
ตัวเบาะใช่มันทำให้ดูเป็นแบบรถที่มันดูหรูขึ้นเวลาเรา
เนาะ อืม
feeling อยู่ในรถตอนนี้เหมือนเรานั่ง เอส ยู วี อยู่แหละเพราะว่าเพราะว่าช่วงล่างที่มันก็ค่อนข้างจะดีขึ้นเรื่องเก็บเสียง
อ่ะจริง อืม
ที่ที่ผมประหลาดใจแล้วก็ค่อนข้างจะโอเคกับมันนะ
เก็บเสียงดีขึ้นจริงนะพี่นะ
เก็บเสียงดีขึ้นคือไม่ได้ถึงกับเงียบกริบนะแต่ว่ามันดีขึ้นมากกว่าความเป็นรถกระบะ
เออ อ่า อ่าอ่าอ่า
ปกติที่เราใช้งานกันไม่ว่าเราเคยลองขับกันอยู่
ครับ ครับ
อันนี้ก็ก็ก็น่าประทับใจตรงเรื่องนี้
เนาะ เออ มัน มันค่อนข้างเห็นชัดเลยอะว่าพอขึ้นมานั่งแล้ว เรื่องพวงมาลัย เรื่องการเก็บเสียง เรื่องการนั่ง แล้วก็ทุกอย่างมันลงตัวมากขึ้น กับอีกอย่างหนึ่งที่บอกไปอะเรื่องดีไซน์ภายนอกผมเฉยๆผมไม่ได้ว้าวเลยมาก ผมว่ามันก็ มันก็ดูล้ำขึ้นไซเบอร์ซูโม่เขาแต่ไอ้ข้างในเนี่ย ผมกล้าพูดเลยว่าเป็นภายในกระบะที่สวยจริง หน้าจอ layout ทุกอย่าง ตำแหน่งคันเกียร์พวงมาลัย มันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นของโตโยต้าเพราะว่าทุกคนอ่ะชอบ Land Cruiser อยู่แล้วแล้วเนี่ยพวงมาลัยมาเหมือน Land Cruiser สองห้าศูนย์เลยอะนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้ละกันนะ เดี๋ยวถ้าเกิดอยากดูในเส้นทางที่มันแตกต่างออกไป เดี๋ยวไปดูกลางปีออนไลน์กับพี่เอ๋เล่าเรื่องรถ เพราะว่าเราจะขับกันคนละ part พี่เอ๋จะเจออีกแบบหนึ่งพี่เติ้ลอาจจะเจออีกแบบหนึ่งแต่ท้ายสุดเดี๋ยวเราก็จะต้องไปลองในออฟโรดเหมือนกันนะครับเนี่ยผู้ชมผมขับอยู่ร้อยยี่เปิดกระจกนะเนี่ยลมข้างนอกปิดกระจก มันกลายเป็น Revo ที่อัปเกรดมาเป็น Travo ที่มันพรีเมียมขึ้นมันดีขึ้นในทุกด้าน แล้วก็เป็นกระบะที่น่าใช้เหมือนเดิม แล้วก็ท้ายสุดก่อนปิดคลิป ขับมา ห้าสิบสอง โล มีศูนย์ถึงร้อยสองรอบนะครับ อัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ย สิบจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร เดี๋ยวขอติดไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวพอถึงจุดพักตรงนี้เราจะสลับคนขับ แล้วเดี๋ยวพอไปเจอสถาบันยางล้อเนี่ยเราน่าจะวิ่งถึงขั้นประมาณ ร้อย โลบวกลบ จะมาดูอีกทีนึงนะครับว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่ แต่ผมขับได้ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร มันก็ประหยัดขึ้นแต่ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็ถือว่าลงตัวในหลาย ๆ จุดนะครับ ก็หลัก ๆ โดยรวมประมาณนี้ น่าประทับใจมาก และเป็นรถที่ถ้าเกิดคุณอยากได้กระบะ คุณซื้อได้เลยสบายใจมากโตโยต้าศูนย์บริการทั่วประเทศแล้วก็ทุกอย่างอะนะครับ มันลงตัวไปหมด ในอนาคตอันใกล้ผมจะได้ตัว D-Max นะครับทั้งตัว V-Cross ทั้งตัว Highlander ที่เป็นเกรด M ที่เขาใส่พวงมาลัยไฟฟ้า เดี๋ยวผมไปเปรียบเทียบให้ฟังอีกคลิปหนึ่งนะครับในการลองขับตัว D-Max ว่าเฮ้ยขับคันนี้แล้วไปขับ D-Max พวงมาลัยไฟฟ้าต่างกันจุดไหนบ้างนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจ๋งจริงได้ดูการเร่งดิ ระบบ safety ก็เนียนโอ้สุดจริง